เติมพลังใจและดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายกับ St. Mary Podcast. Tune in to St. Mary Podcast, where we make health simple, human, and full of heart.
วันนี้ขอใช้เวลาสั้นๆ มาพูดคุยเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับสุขภาพของคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์นะคะ นั่นก็คือเรื่องการฝากครรภ์ค่ะ หลายท่านอาจจะคิดว่ายังไม่จำเป็นต้องรีบฝากครรภ์ก็ได้ หรือจะฝากตอนไหนก็ได้เมื่อคุณแม่พร้อม แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ การฝากครรภ์ก็คือเราจะต้องมาฝากในช่วงไตรมาสแรกค่ะ หรือก่อน 12 สัปดาห์ เพราะจะช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยความเสี่ยงต่างๆ ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ความดันโลหิตสูง หรือความผิดปกติของทารกในครรภ์ค่ะ และเมื่อคุณแม่มาตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอ ทีมแพทย์และพยาบาลของเราจะสามารถให้คำแนะนำคุณแม่ในเรื่องต่างๆ เช่น เรื่องโภชนาการ การออกกำลังกาย การนอนพักผ่อน รวมไปถึงการเตรียมตัวคลอดอย่างถูกต้องครบถ้วนค่ะ ที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ของเรา มีทีมแพทย์สูตินรีเวชและพยาบาลวิชาชีพที่ผ่านการอบรมเฉพาะทาง พร้อมให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด ดูแลด้วยหัวใจในบรรยากาศที่อบอุ่น และดูแลทุกท่านเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่าน ผ่านการตั้งครรภ์อย่างมีความสุข แข็งแรงทั้งแม่และลูก แล้วพบกันที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะคะ
ดูแลกายใส่ใจไปกับ St. Mary Podcast เพราะเรารักท่าน